หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามากิ๋นข้าวมันทุเรียนเนาะ ใจ๊ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวเหนียวเจ้า ข้าวก๋าหงส์ทองเนาะ นี่น้ำกะทิ ยังมีแหมอยู่เจ้าเนี่ย ข้าวเหนียว เอาใส่ในถุงห่อนไว้เนาะ ข้าวเหนียวกาหงส์ทอง มาเจ้า กะทิใส่เยอะๆ ในนี้ ในถ้วยก็มีอยู่ ข้าวนี่ป้าดาวใส่น้ำตาลอันทรายกรวด 1 ช้อนชาแค่นั้นน่ะ จะบ่หื้อมันหวาน เพราะทุเรียนมันหวานอยู่แล้วเนาะ ลองทำเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวอันนึ่งป่นกั๋นเจ้า อร่อย กะทิก็แล้วแต่ชอบเนาะ ป้าดาวก็บ่ได้กิ๋นทุกวันหรอก กะทินะ เมินๆ นานๆ กิ๋น ลูกกับป้าป้าน่ะชอบกิ๋นกะทิ แต่ก่อนป้าดาวกิ๋นกะ กิ๋นบ่อย แต่ก่อนนะ ต๋อนหนุ่มๆ เนาะ ต๋อนนี้มันเอาบ่ใค่ได้ละ กิ๋นแล้วปวดแข้งปวดขาอี้เนี่ย แต่เมินๆ นานๆ กิ๋น แต่กิ๋นบ่เยอะเนาะ สมัยก่อนแกงเผ็ดกะทิกะทิเนี่ยป้าดาวชอบกินขนาดเลยนะ ตอนนี้เอาเยอะมันได้ละ สั่งของไทยมาก็สั่งข้าวเหนียวมาก็วันนั้นน่ะ หมดละ แต่ข้าวเหนียวญี่ปุ่นน่ะมีปะเลอะเนาะ ป้าดาวว่ากะข้าวเหนียวอย่างเดียวก็อร่อยเนี่ยมันต้องใส่ทุเรียนเลยนะ ป้าดาวนึ่งแล้วป้าดาวเอามากินข้าวกับน้ำพริกห่าผักลวก ปลาปิ้ง ข้าวเหนียวนี่นะ ข้าวมันเหนียวเนาะเอากระจ้อนอย่างเดียวนานได้กิน ป้าดาวนึ่งก็หม้อหุงข้าวนั่นเนี่ย นี่เหรอ ปั้นได้เลย แต่ต้องจ้างหุงเนาะ หม้อนึ่งไหซึ่งป้าดาวก็มีหมดอะ แต่ส่วนมากจะหุงเอากับอันหม้อหุงข้าว ป้าดาวว่าถ้าบ่ใส่ทุเรียนกิ๋นกับข้าวเหนียวกับกะทิอร่อยแล้วค่ะ <laughs> แต่มันจะหวานนะ เพราะป้าดาวบ่ใส่น้ำตาลนะ ใส่เกลือ ญี่ปุ่นจะเริ่มเข้าหน้าฮ้อนแล้วเนอะ เดือนหน้านี่แหละ แต่ก็นอนห่มผ้าบางๆ อยู่นะ ทุกวันนี้นะ เดือน 7 เดือน 8 จะฮ้อนขนาดเลย มาเมาคิดถูกคิดแพง บ่ได้กิ๋นนะเจ้า ทุเรียน <coughs> ก้าตั๋วป้าดาวก็บ่ใจ้มีรายได้นะเจ้า เดือนสุดเดือนบ่ได้สักบาท กิ๋นกับป้าป้าเนี่ยก่ะ <coughs> เพราะป้าดาวบ่ทำงานเนาะ อยู่กับบ้านเป๋นแม่บ้านทำกับข้าวเล่นเหียอั้นก่ะ <laughs> มีหยังอะ ชีวิตประจ๋ำวัน เอ๋ย เอาให้หมดเลย อิ่มขนาดเลยนะเนี่ย เอาเต็มจ้อน เต็มจ้อน ถ้ากำน้อยนานเสี้ยงอีกอะ หมดเลย ถ้าหยุดไว้ก็บ่ฮู้เยียะใดเนาะ อิ่ม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ